Mr.K สตูดิโอภูมิใจเสนอ R point สมรภูมิผี เป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญจิตวิทยาที่ได้ออกฉายในปี 2004 ครับสำหรับใครที่ชอบ ผมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากเค้าโครงเรื่องจริง ที่เกิดขึ้นในกองทัพเกาหลีใต้สมัยสงครามเวียดนาม ในช่วงสงครามเวียดนาม วันที่ 7 มกราคม ปี 1972 ณ ประเทศเวียดนาม พลวิทยุของเกาหลีใต้ที่ประจำการประเทศเวียดนาม ได้ยินวิทยุขอความช่วยเหลือ จากหน่วยที่พวกเขาคิดว่าน่าจะตายไปแล้ว นั่นก็คือหน่วยแมดด็อกทีพลวิทยุต่างตกใจกับเสียงที่ดังออกมาจากวิทยุ พวกเขาไม่น่าจะรอดมาได้ พวกเขาบอกว่าพวกเรากำลังจะตาย ช่วยพวกเราด้วย เสียงปืน เสียงกรีดร้อง ดังออกมาจากวิทยุ พลวิทยุจึงได้ไปแจ้งผู้พัน ผู้พันจึงเข้าไปคุยกับชายคนหนึ่ง เขารอดชีวิตมาได้ เขาอยู่ในหน่วยแมดด็อกที มีคนเดียวที่รอดตายในหน่วยนั้นมาได้ แต่พลทหารนายนี้ก็บาดเจ็บสาหัส เขามองไม่เห็น มือทั้งสองข้างของเขาไม่มีเหลือ และพลทหารนายนี้ก็มั่นใจว่าไม่มีใครเหลือรอดนอกจากเขาแน่ เป็นไปไม่ได้ที่คนอื่นจะรอดตาย เพราะเขาเห็นกับตาว่าทุกคนในหน่วยตายกันหมดแล้ว ผู้พันก็บอกอีกว่าหน่วยของแมดด็อกทีได้ส่งวิทยุขอความช่วยเหลือมาแล้วถึง3ครั้ง ตัดฉากไปยังหมวดชอย เขาเข้ามาเที่ยวผู้หญิงกับนายทหารนายหนึ่งในสถานที่ลับของประเทศเวียดนาม หลังจากทั้งคู่แยกย้ายกันอยู่คนละห้อง หมวดชอยกลับได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาจากห้องพลทหาร เขาจึงรีบวิ่งไปดู ก็เห็นว่าพลทหารนายนั้นนอนจมกองเลือด พลทหารถูกยิง หมวดชอยพยายามหาตัวคนที่ทำไป จนไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่น่าสงสัย หมวดชอยบอกให้เธอหยุด แต่เธอกลับไม่หยุด หมวดชอยจึงจำเป็นต้องยิงเธอ และหมวดก็ได้เข้าไปดู ก็เห็นว่าเธอมีปืนอยู่หนึ่งกระบอก วันต่อมาหมวดชอยถูกเรียกตัวเพื่อมาสอบสวน หมวดชอยถูกเรียกตัวเข้ามาห้องผู้พัน ผู้พันไม่สนใจเรื่องที่หมวดชอยฆ่าใคร แต่ผู้พันต้องการมอบภารกิจพิเศษให้กับหมวดชอย เพื่อออกปฏิบัติการ ส่วนหมวดชอยได้รับเหรียญกล้าหาญมาแล้ว2ครั้ง เป็นคนเดียวที่รอดจากศึกฮอนบาวู เขาออกศึกเมื่อไหร่ต้องมีการนองเลือดเมื่อนั้น ผู้พันจึงเอารายชื่อทหารที่หายตัวไปเมื่อ6เดือนก่อนให้กับหมวดชอยดู พวกเขาขึ้นด้วยแมดด็อกทีหายตัวไปในเขตอาร์พอยต์ผู้พันต้องการให้หมวดชอยรวมทีมออกไปตามหาผู้รอดชีวิตมาให้ได้ โดยลูกทีมของหมวดชอยจะมีทั้งหมด8คน รวมกับหมวดชอยด้วยจะมีทั้งหมดรวมกัน9คนพวกเขาถูกเรียกประชุมเขตที่พวกเขาจะเข้าไปนั้นเป็นเขตที่ไม่มีการสู้รบถ้าพวกเขาปฏิบัติการภารกิจสำเร็จพวกเขาจะได้กลับบ้านด้วยเครื่องบินพวกเขาทั้ง9คนออกเดินทางขึ้นเรือไปยังเกาะในเขต R point หมวดชอยเป็นหัวหน้าทีมและรองหัวหน้าทีมนั่นก็คือจ่าชินโดยพวกเขาจะอยู่ที่นั่นเพื่อค้นหาแค่5วันเท่านั้นพอทุกคนขึ้นบนเกาะได้พวกเขาจึงถ่ายรูปร่วมกันทั้งหมด9คน R point วันที่1พวกเขาออกเดินทางเข้าไปในป่าลึกพอเข้าไปได้สักพักก็ถูกพวกเวียดกงซุ่มโจมตีพวกเขายิงตอบโต้อย่างหนักยิงกันอยู่ได้สักพักหมวดชอยก็สามารถจัดการยิงถล่มที่ตั้งของพวกมันลงไปได้ส่วนพวกหมวดก็ไม่มีการสูญเสียใครแต่อย่างใดพวกเขาจึงเข้าไปเช็คดูก็เจอพวกเวียดกงอยู่2คนผู้ชายที่ตายไปแล้วเหลือแค่ผู้หญิงที่บาดเจ็บหนักเธอหายใจโรยรินแล้วค้นตัวเธอก็ได้ไปเจอกระดิ่งข้อมือและสายตาของเธอมีความโกรธแค้นอย่างมากจ่าชินจึงบอกให้ยิงเธอทิ้งแล้วใครจะกล้ายิงไม่มีใครกล้าทำสักคนถ้าใครไม่กล้าจ่าชินจะจัดการเองแต่หมวดชอยก็บอกว่าไม่ต้องไปทำเดี๋ยวเธอก็ตายเองปล่อยเธอไว้แบบนี้ พวกเขาจึงเดินทางต่อตอนนี้พวกเขาเข้ามาในเขตอาร์พอยต์แล้วหมวดชอยจึงสั่งให้ทุกคนหยุดพักพลทหารลีก็ได้ไปเจอป้ายหลุมศพเป็นข้อความภาษาจีนที่เขียนไว้บนหินเขาจึงให้พลทหารโจที่อ่านภาษาจีนออกมาอ่านให้ฟังมีใจความไว้ว่าพวกเจ้าไปที่ไหนข้าจะตามไปที่นั่นถ้ามือของเจ้าเปื้อนเลือดมีเขียนไว้แค่นี้จ่าชินจึงให้ทุกคนออกเดินทางต่อพลทหารลีคนที่ไม่กลัวอะไรไม่เชื่อในสิ่งลี้ลับเขากลับฉี่ใส่ป้ายหลุมศพเขาฉี่ใส่ข้อความที่เขียนไว้ว่าไม่ได้กลับบ้านพวกเขาก็ออกเดินทางต่อจนมาถึงช่วงเย็นโดยพวกเขาจะพักคืนกันอยู่ที่นี่หมวดชอยก็พยายามติดต่อไปยังฐานแต่ก็ไม่มีการตอบกลับแต่อย่างใดไม่มีสัญญาณพลทหารเปลี่ยนพลวิทยุจึงออกเดินหาสัญญาณพอตกดึกทั้ง3คนก็ออกไปนั่งปลดทุกข์พลทหารโจจ่าโอพลทหารลีจ่าโอจึงถามพลทหารโจไปว่าก่อนที่เขาจะมาประจำการเขามีอาชีพอะไรพลทหารโจเขามีหน้าที่ในการอาบน้ำศพเป็นสัปเหร่อและเขาก็มีเซนส์เรื่องลี้ลับด้วยพลทหารโจจึงบอกไปว่าที่นี่มีอะไรแปลกๆไม่มีแสงแดดอากาศชื้นแต่มีหมอกไม่ดีทั้งคนเป็นและคนตายยิ่งทำให้จ่าโอเริ่มกลัวขึ้นมาพอถึงตอนเช้าทุกคนก็ตกใจเพราะว่าข้างหน้านั่นก็คือตึกร้างที่ตั้งอยู่กลางลานกว้างตึกร้างขนาดใหญ่ทำไมเมื่อคืนพวกเขาถึงไม่เห็นมันทุกคนจึงเข้าไปเช็คข้างในเช็คทุกชั้นไม่มีใครตอนนี้ปลอดภัยแล้วหมวดชอยจึงแจกแจงรายละเอียดให้กับทุกคนฟัง พวกเขามีหน้าที่ในการค้นหาผู้รอดชีวิตในเขต R point รัศมีจากที่นี่ 3.5 กิโลเมตร ให้แบ่งเป็น2กลุ่ม กลุ่มจ่าชินจะออกไปค้นหาด้านนอก ส่วนหมวดชอยจะค้นหาโดยรอบบริเวณตึก และหน่วยที่ต้องค้นหา นั่นก็คือหน่วยกองพัน 53 หน่วยแมดด็อกทีจ่าโอก็ตกใจ เหมือนเขารู้จักคนในกองพัน 53 พวกจ่าชินออกเดินค้นหาจนเจอแยกสองทาง เขาเลือกที่จะไปด้านขวามือ ส่วนพลทหารโจที่ยืนฉี่อยู่นั้น ตอนนี้ไม่มีใครรอเขาแล้ว พอหันกลับไปก็ไม่มีใครอยู่แล้ว เขายิ่งตกใจหนัก ตอนนี้เขาหลงทางแล้ว เขาวิ่งไปเจอแยกพลทหารโจจึงตัดสินใจไปทางซ้ายมือ วิ่งตามหาทุกคนด้วยความกลัว เขาวิ่งไปได้สักพัก ก็ได้ไปเจอกลุ่มทหารเดินอย่างช้าๆ น่าจะเป็นเพื่อนของเขาเองพลทหารโจจึงรีบวิ่งเข้าไปในกลุ่ม เขาสังเกตเห็นข้อความที่เขียนบนหมวกว่า จุนสุกรอฉันด้วย แล้วทุกคนก็หมอบลงกับพื้นในป่าหญ้า และแล้วพวกเขาก็หายตัวไปพลทหารโจก็กลัวสุดขีด เพื่อนของเขาหายตัวไปต่อหน้าของเขาพลทหารโจพยายามเรียกทุกคนเดินค้นหาไปเรื่อยๆ และคิดว่าเพื่อนคงแกล้ง แต่จริงๆแล้วทุกคนได้หายตัวไปแล้ว ตัดฉากไปยังหมวดชอย เขาได้รับวิทยุจากจ่าชินว่าพลทหารโจได้หายตัวไป หมวดชอยจึงต้องพาทุกคนออกตามหาพลทหารโจ โดยนัดเจอกันที่จุด R6 ให้ไปรวมตัวกันอยู่ที่นั่น พวกเขาไปถึงก็ได้ไปเจอสิ่งปลูกสร้างมากมายที่เก่าแก่หลายร้อยปี ตอนนี้พวกเขาต้องออกตามหาให้เจอก่อนตะวันจะตกดิน หมวดชอยและจ่าชินรวมกันอยู่ที่นั่นทั้งหมดและออกตามหา จนได้ไปเจอธูปปักอยู่ ดูเหมือนว่ากำลังจะไหว้อะไรบางอย่าง ต้องมีคนมาที่นี่แน่ จนพวกเขาได้เดินหาจนไปเจอพลทหารโจที่ซ่อนตัวอยู่ เขามีอาการหวาดกลัวอย่างหนัก พวกเขากลับมายังตึกร้างพลทหารโจเล่าเรื่องทั้งหมดว่าเขาได้เจอกลุ่มทหารกลุ่มหนึ่ง แต่ทุกคนก็ไม่เชื่อเขาพลทหารโจจึงดูหมวกของทุกคน เพราะเขาจำได้ว่ามีคนคนหนึ่งเขียนข้อความไว้ที่หมวกว่า จุนซุกรอฉันด้วยจ่าโอที่ได้ยินคำนี้ เขาก็ตกใจ และถามพลทหารโจไปว่า เขารู้จักจุนซุกได้ยังไง แล้วทุกคนก็ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์บินเข้ามาในบริเวณนี้ พวกเขาจึงออกไปเช็คดูข้างนอก จนได้ไปเจอกลุ่มทหารอเมริกันจ่าสิบเอกเบกจาก CNE พวกเขามาได้เฉพาะกลางคืนเท่านั้น เพราะเฮลิคอปเตอร์มาตอนกลางวันไม่ได้ เพราะหมอกมากจนเกินไป พวกเขามาที่นี่ทุก 4 วัน เพื่อมาเช็คแบตเตอรี่ ทหารอเมริกันจึงเข้าไปในห้องเพื่อเช็คอุปกรณ์ของพวกเขา และเขาได้สั่งห้ามไว้ว่า ห้ามเข้าไปยุ่งเกี่ยวในห้องที่พวกเขาติดป้ายไว้เด็ดขาดจ่าสิบเอกเบกจึงถามพวกหมวดชอยว่า พวกเขามาที่นี่ทำไม หมวดชอยจึงตอบไปว่าเขามาตามหาทหารที่หายตัวไปเมื่อ6 เดือนก่อนทหารเบกจึงบอกว่าที่นี่เคยเป็นที่มั่นของทหารฝรั่งเศสมีทหารฝรั่งเศสโดนฆ่าตายที่นี่มากมายแต่ไม่ใช่ฝีมือของพวกเวียดกงที่นี่มีแต่หินมีแต่ป่าไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้ทางพวกทหารเวียดกงหรือทหารต่างชาติอยู่ที่นี่ไม่ได้เบสจึงบอกหมวดชอยว่าอีก4 วันเมื่อพวกเขากลับมาอีกพวกหมวดชอยจะไม่มีใครรอดชีวิตที่นี่คือ R point ไม่มีใครอยู่ได้แน่นอนแล้วพวกทหารสหรัฐก็เดินจากไปทิ้งปริศนาให้หมวดชอยต้องคิดมันจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากันแน่ส่วนพลทหารกุกก็เอาเครื่องเล่นเทปที่เจอในตัวตึกมาให้พลทหารเปลี่ยนพลวิทยุซ่อมให้จะได้เปิดเพลงฟังจะต้องไม่มานั่งเบื่อแบบนี้หมวดชอยจึงเข้ามาคุยกับพลวิทยุให้ติดต่อไปยังฐานให้ได้พลวิทยุจึงบอกหมวดชอยไปว่าเขาได้รับการติดต่อจากวิทยุจากทหารฝรั่งเศสที่ประจำการอยู่ที่อาร์พอยที่นี่เขาชื่อว่าจ่าสิบโทชาร์กเขาบอกว่าเขาอยู่กับพอพี่ชายฝาแฝดหมวดชอยก็เน้นย้ำว่าที่นี่มีแต่พวกเขาเท่านั้นไม่มีกองทหารของใครหมวดชอยจึงให้เขาพักบ้างเขาอาจจะได้ยินไม่ชัดเจนเอง ส่วนจ่าโอก็ลากพลทหารโจเพื่อมาถามถึงเรื่องที่เขาเห็นหมวกที่เขียนไว้ว่าจุนซุกรอฉันด้วยจ่าโอก็พยายามถามเขาว่ารู้เรื่องหมวกได้ยังไงพลทหารโจก็บอกว่าเขาเห็นจริงๆเขาเห็นกับตาทั้งสองข้างพลทหารโจจึงเดินหนีไปจ่าโอก็เริ่มกลัวขึ้นมาแล้วหมวกใบนั้นเป็นของทหารที่หายตัวไปคนที่พวกเขาตามหานั่นเองที่จ่าโอรู้เพราะว่าจ่าโอเคยอยู่ที่หน่วยนั้นเหมือนกัน ทุกคนต่างเริ่มเบื่อในสถานการณ์แบบนี้จนพลทหารเปลี่ยนซ่อมเครื่องเล่นเทปได้พวกเขาเปิดเพลงเต้นอย่างสนุกกันแต่สนุกกันได้สักพักเสียงกรีดร้องเสียงขอความช่วยเหลือก็ดังมาจากเทปพวกเขาต่างตกใจและเริ่มกลัวขึ้นมาทันทีหมวดชอยจึงปิดเทปและเอาเทปไปฟังว่าพวกเขาพูดอะไรกันบ้างแต่ก็มีแต่เสียงที่หวาดกลัวเหมือนพวกเขากำลังหนีอะไรบางอย่างและได้ยินเสียงกระดิ่งแล้วเสียงกรีดร้องก็เงียบไปส่วนพลทหารกุกและพลทหารชางทั้งคู่ได้รับหน้าที่เฝ้าเวรยามข้างหน้าตึกและสักพักก็ได้เห็นพลทหารจุงกำลังเดินออกไปจากที่นี่และตรงเข้าไปในป่าทั้งสองพยายามเรียกให้เขากลับมาแล้วเขาก็เดินหายไปในป่าส่วนหมอชอยที่ออกเดินมาดูที่หน้าต่างเขากลับเห็นผู้หญิงเวียดกงยืนอยู่ข้างนอกแล้วเธอก็หายตัวไปแต่หมวดชอยก็พยายามทำตัวให้ปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพื่อไม่ให้ลูกน้องต้องมากลัวเรื่องนี้พอถึงตอนเช้าพลทหารปากก็ได้เข้ามารายงานกับจ่าชินว่าพลทหารจูงได้หายตัวไปจ่าชินจึงบอกให้เขาออกตามหาพลทหารปากและพลทหารโจ จึงได้รับหน้าที่ออกตามหาทางคู่ออกตามหาในสักพักก็ได้มานั่งพักผ่อนกันแล้วขณะนั้นเองเลือดก็ไหลลงมาเต็มตัวพลทหารปากเขาตกใจสุดขีดนี่คือพลทหารจูงเขาผูกคอตายไปแล้วพวกเขาสูญเสียทหารไปหนึ่งนายโดยที่ไม่ทราบสาเหตุเลยว่าทำไมพลทหารจูงต้องทำแบบนั้นด้วยจ่าชินจึงคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือของพวกเวียดกงพวกมันต้องอยู่แถวนี้แน่หมวดชอยจึงบอกไว้ว่าภารกิจของพวกเขายังเหมือนเดิมให้ตามหาคนรอดชีวิตพวกเขาออกปฏิบัติการค้นหาไปยังสถานที่เก่าแก่ที่เห็นอย่างธูปปักอยู่ต้องมีคนอยู่บริเวณนี้แน่นอนจ่าชินจึงบอกให้วางกับดักวางระเบิดรอบๆอยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นใครกันแน่หลังจากทำภารกิจพวกเขาก็กลับไปพักผ่อนที่ตึกร้างกัน ทุกคนเริ่มคุยเรื่องของพลทหารจูงไม่มีใครรู้จักว่าเขามาจากที่ไหนทุกคนต่างจำพลทหารคนนี้ไม่ได้ส่วนหมวดชอยก็ได้ติดต่อไปยังฐานรายงานกับผู้พันไว้ว่าพวกเขาเสียพลทหารไปหนึ่งคนนั่นก็คือพลทหารจูงตอนนี้พวกเขาเหลือคนแค่9คนเท่านั้นผู้พันจึงบอกว่าพลทหารจูงคือคนที่หายไปคนที่พวกเขาจะต้องตามหาไม่ได้อยู่ในหน่วยของหมวดชอยแล้วพวกหมวดชอยออกปฏิบัติการมีทีมแค่9คนเท่านั้นไม่ใช่10คนผู้พันจึงบอกให้หมวดชอยคุมสติให้ดีหมวดชอยจึงตัดสายทิ้งไปหมวดชอยไม่อยากให้ทุกคนต้องมากลัวกันเรื่องนี้ภารกิจต้องดำเนินต่อไป พวกทหารก็เริ่มนั่งคุยกันตอนแรกที่ท่าเรือพวกเขาไม่เห็นพลทหารจูงเลยแล้วเขาก็มาโผล่ตอนที่เขาเข้ามาในเขตR point ตอนถ่ายรูปที่ชายหาดพลทหารจูงยังอยู่กับพวกเขาทุกคนต่างตกใจกลัวนี่มันเป็นเรื่องที่ไม่ปกติแล้วพลทหารปากจึงบอกให้ทุกคนหยุดพูดเรื่องนี้ส่วนหมวดชอยก็ดูรูปหน่วยทีมที่หายตัวไปพวกเขามีกันทั้งหมด10คนตามแฟ้มคนหายและคืนนี้จ่าโอและพลทหารโจจะต้องเฝ้าเวรยามจ่าโอก็คิดแต่เรื่องคนที่หายตัวไปเขาคิดย้อนไปในอดีตตอนที่เขาเคยยืนหน่วยที่หายตัวไปพลทหารของหน่วยนั้นฝากให้จ่าโอซื้อกล้องด้วยเงินของเขาทั้งหมดที่มีแต่จ่าโอก็บอกไว้ว่าอีก2วันเดี๋ยวเขาจะไปซื้อให้แล้วพลทหารก็ออกลาดตระเวนโดยมีข้อความที่เขียนบนหมวกของเขาไว้ว่าจุนซุกรอฉันด้วย แต่จ่าโอกับซื้อกล้องมาแล้วแต่เขาไม่ยอมให้เขาจะยึดเป็นของตัวเองเขาต้องนั่งคิดเรื่องนั้นวนไปวนมาอยู่หลายรอบส่วนหมวดชอยเขาก็ได้เห็นผู้หญิงคนนั้นอีกแล้วเขาพยายามเดินตามเธอเข้าไปจนเธอได้หายตัวไป และสุสานก็โผล่ออกมาต่อหน้าเขา หลุมศพเรียงรายเต็มไปหมด ที่นี่คือสุสานของพวกทหารฝรั่งเศส และมีหลุมศพหลุมหนึ่งเขาชื่อว่าชาร์กเป็นฝาแฝดทหารพอ ที่พลวิทยุเปียงเล่าให้เขาฟังว่ามีพลทหารที่ชื่อว่าพอ ติดต่อพวกเขามาว่าประจำการอยู่ที่นี่ หมวดชอยก็เริ่มตกใจกลัว ที่นี่มีอะไรกันแน่ตัดฉากมายังจ่าโอ เขาหลับได้สักพักก็ตื่นขึ้นมา เห็นพลทหารโจกำลังเล่นกล้องของเขาอยู่ เขาจึงเข้าไปแย่ง นี่เป็นกล้องของเขาที่เขาหวง ราคาที่แพงมากพลทหารโจก็ถามไปว่าใช่กล้องของเขาจริงๆหรือเปล่าจ่าได้มันมาโดยไม่เสียเลือดแม้แต่สักหยดจ่าโอจึงตบสั่งสอนไป แต่ที่ไหนได้ นี่ไม่ใช่พลทหารโจ แต่เป็นคนที่หายตัวไปจ่าโอกลัวมากจึงวิ่งเตลิดหนีเข้าไปในป่า ตกดึกจ่าชินจึงเข้ามาหาหมวดชอย ตอนนี้จ่าชินเห็นรูปถ่าย คนที่หายตัวไปหมดแล้ว แสดงว่าหมวดชอยรู้แล้วว่าพลทหารจุงที่ผูกคอตาย คือคนที่หายตัวไปทำไมไม่บอกลูกน้อง หมวดชอยจึงสั่งห้าม ห้ามบอกพวกเขาโดยเด็ดขาด แล้วเสียงกับดักระเบิดก็ดังขึ้น พวกเขาทุกคนจึงรีบไปที่เกิดเหตุ พอไปถึงก็เห็นจ่าโอนอนจมกองเลือด หายใจโรยริน เขาพูดแต่ว่าเขาขอโทษ เขาไม่ได้ตั้งใจทำ แล้วเขาก็ขาดใจตาย ทุกคนต่างงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น นี่มันกำลังเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากันแน่พลทหารโจจึงพูดขึ้นมาว่าที่นี่มีผี จ่าชินจึงเข้ามาบอกว่าที่นี่ไม่มีผีอะไรทั้งนั้น หน้าที่ของทุกคนคือตามหาพลวิทยุที่หายตัวไป ตามหาให้เจอ แล้วต่อไปห้ามพูดถึงเรื่องผีอีกเด็ดขาด จ่าชินจึงเข้าไปคุยกับหมวดชอย ตอนนี้ทหารเสียขวัญกำลังใจกันหมดแล้ว ควรยกเลิกภารกิจ แต่หมวดชอยก็ทำไม่ได้ ผู้พันไม่มีทางเชื่อเรื่องพวกนี้แน่นอน ควรทำภารกิจให้สำเร็จ จนถึงตอนเช้า พวกเขาจะแบ่งกลุ่มออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มของจ่าชินและหมวดชอย ออกค้นหาไปทั่ว R2 กับ R5 พวกเขาออกปฏิบัติการ แต่พวกจ่าชินกลับออกนอกเส้นทางไปยัง R7 จนจ่าชินได้ไปเจอไฟแช็กของหมวดชอยตกอยู่ หมวดชอยทำตกตอนที่เขาเดินตามผู้หญิงเข้ามา ตอนที่นี่มีหลุมศพมากมาย ตามที่หมวดชอยเห็นเมื่อคืน แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว จ่าชินจึงบอกให้ทุกคนค้นหาให้ทั่ว จ่าชินจึงโยนป้ายชื่อที่เขานำติดตัวมาด้วย เพื่อให้ทุกคนหาให้เจอ ถ้าเจอป้ายชื่อภารกิจจะได้เสร็จสักที พวกเขาจะได้กลับบ้าน จนพลทหารปาร์คเดินจนมาเจอป้ายชื่อ พวกเขาจึงพยายามวิทยุไปหาหมวดชอย แต่ก็ติดต่อไม่ได้ จ่าชินจึงขอเข้าไปค้นหาในป่าเพียงคนเดียว เดี๋ยวเขาจะกลับมา จ่าชินเดินเข้าไปในป่าไผ่จนได้ไปเจอพลทหารคนหนึ่งกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่าง เขาจึงวิ่งตาม จนเขาหายเข้าไปในป่าตัดฉากมายังหมวดชอย พวกเขาเดินค้นหาจนได้มาเจอซากเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็มีศพอยู่ข้างในที่ตายมาหลายเดือนแล้ว และมีป้ายชื่อที่เขียนไว้ว่าจ่าสิบเอกเบก นี่คือหน่วยที่พวกเขาเจอเมื่อคืนก่อน แสดงว่าพวกเขาเจอผีพลทหารช้างและพลทหารกุกเริ่มสติแตกกลัวขึ้นมา พยายามถามหมวดว่าพวกเขาเจออะไรกันแน่หมวดจึงให้ติดต่อจ่าชินแต่ก็ติดต่อไม่ได้เขาจึงสั่งให้กลับฐานกลับไปยังที่พักที่ตึกร้างส่วนทหารที่อยู่กับจ่าชินก็ออกตามหาจ่าชินตอนนี้จ่าได้หายตัวไปแล้วแต่พวกเขาก็หาจ่าไม่เจอจนพวกเขาต้องเดินผ่านบึงน้ำพลทหารโจกลับเห็นศพมากมายอยู่ในบึงน้ำพวกเขามั่นใจว่าศพพวกนี้คือหน่วยที่หายตัวไปพวกเขาได้ตายกันหมดแล้วตัดฉากไปยังจ่าชินเขาฟื้นจากที่เขาตกหน้าผาลงมาที่ถ้ำจ่าชินพาตัวเองเพื่อหาทางออกจนได้ยินเสียงวิทยุขอความช่วยเหลือจ่าชินเดินตามเสียงเข้าไปจนได้ไปเจอพลวิทยุและเขาก็ได้ตายไปนานแล้วจ่าชินก็พอรู้แล้วว่าหน่วยที่หายตัวไปไม่มีใครรอดชีวิตแล้ว ตัดฉากมายังลูกน้องจ่าชินพลทหารโจก็เริ่มเห็นภาพหลอนเห็นผีจ่าโอตามเขามาติดๆจนเขาเห็นคนอยู่ด้านหลังพลทหารโจจึงจัดการกราดยิงแต่บริเวณนั้นเองก็มีกลุ่มของหมวดชอยอยู่พลทหารกุกโดนยิงเข้าเต็มๆแล้วเขาก็นอนแน่นิ่งเขาเสียเลือดมากจนสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่รอดพลทหารช้างก็รู้สึกโกรธพลทหารโจที่เขายิงพลทหารกุกพลทหารโจก็บอกแต่ว่าเขายิงผีผีตามเขามาหมวดชอยจึงสั่งให้ทุกคนกลับไปยังฐานกลับไปยังตึกร้างและขนศพพลทหารกุกกลับไปเก็บด้วยพวกเขาพยายามติดต่อไปยังผู้พันเพื่อขอความช่วยเหลือหมวดชอยจึงคิดขึ้นมาได้ว่าพวกทหารอเมริกันเคยสั่งห้ามพวกเขาห้ามเข้าห้องในชั้นสองด้วยเด็ดขาดเขารู้แล้วว่าพวกทหารอเมริกันไม่มีอยู่จริงแล้วห้องนั้นมีอะไรกันแน่พวกเขาจึงเข้าไปเปิดในห้องชั้นสองแล้วพวกเขาก็ตกใจเจอแต่วิทยุเก่าทั้งหมดพลทหารลีตกใจมากนี่มันถูกปล่อยร้างมานานแล้วไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นได้พวกทหารอเมริกันเพิ่งเข้ามาไม่กี่วันเองพวกเขาเริ่มเสียขวัญเข้าไปใหญ่พลทหารลีเล็งปืนไปที่หมวดเขารู้สึกโกรธที่หมวดรู้ตั้งแต่แรกแต่ไม่ยอมบอกพวกเขาหมวดชอยจึงเดินเข้าไปตบเพื่อเตือนสติถ้าพวกเขาอยากรอดต้องทำตามคำสั่งเท่านั้นพวกเขาพยายามติดต่อวิทยุจนสามารถติดต่อไปยังฐานได้หมวดชอยจึงขอความช่วยเหลือให้ส่งเฮลิคอปเตอร์เข้ามารับพวกเขาด่วนแต่ตอนนี้มืดเกินไปจะไปรับได้ก็คือพรุ่งนี้เช้าหมวดพยายามให้พวกเขาเข้ามาเดี๋ยวนี้ที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้วแต่เฮลิคอปเตอร์ก็เข้าไม่ได้ต้องเป็นพรุ่งนี้เช้าเท่านั้นแล้วสายก็ถูกตัดไปพวกหมวดต้องรอดผ่านคืนนี้ไปให้ได้ และแล้วเสียงระเบิดด้านนอกก็ดังขึ้นทุกคนประจำที่แล้วเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นเพื่อให้ทุกคนได้เปิดประตูแล้วคนคนนั้นที่เข้ามานั่นก็คือจ่าชินเขามาพร้อมกับหัวพลวิทยุที่หายตัวไป พวกเขาไม่ควรมาที่นี่ตั้งแต่แรกแล้ว หมวดจึงให้จ่าชินบอกชื่อและยศมา คนที่ยืนตรงหน้าอาจจะไม่ใช่จ่าชินก็ได้ แต่จ่าชินก็บอกได้หมด นี่คือจ่าชินตัวจริงๆพลทหารปาร์คก็เข้ามาหาจ่าชิน อยากให้เขาพากลับบ้าน เขาไม่อยากอยู่ที่นี่อีกแล้ว จ่าชินกับยกมีดออกมา แล้วฟันไปที่คอของพลทหารปาร์คทันที หมวดชอยจึงจัดการยิงเขาทิ้งทันที ทุกคนต่างตกใจ ทำไมจ่าชินต้องทำแบบนั้นด้วย ตอนนี้ทุกคนเริ่มไม่ไว้ใจกันแล้วพลทหารโจเริ่มเห็นจ่าโอและพลทหารกุกที่ตายไปแล้วเล็งปืนมาที่เขา แล้วเสียงวิทยุก็ดังขึ้น ช่วยพวกเราด้วย พวกเรากำลังจะตายพลทหารเปียงเริ่มพูดออกมาว่า พวกเขาจะมา พวกผีจะมาที่นี่ แล้วเขาก็ดึงสลักระเบิดจะจัดการยิงเขาทิ้งพลทหารชางก็หยิบระเบิดแล้วขว้างทิ้งไปด้านนอก ระเบิดทำงาน จนทำให้พลทหารชางได้รับบาดเจ็บมองอะไรไม่เห็นแล้วพลทหารลีและพลทหารโจเริ่มขาดสติกันพลทหารโจเดินเข้ามาหาพลทหารลี แล้วเขาก็ยิงไปที่ห่วงพลทหารลีทันทีหมวดเห็นอย่างนั้นจึงตัดสินใจฆ่าพลทหารโจทิ้ง ตอนนี้ทุกอย่างวุ่นวายไปหมดแล้ว หมวดได้ร้องตะโกนให้พวกผีออกมา ให้ออกมาหาเขา ให้เผชิญหน้ากันสักที จนเขาเห็นผู้หญิงชุดขาวรออยู่ตรงหน้า เดินเข้ามาหาเขา หมวดชอยจึงบอกให้พลทหารชางหยิบปืนขึ้นมาเล็งปืนมาทางด้านซ้าย มาด้านของหมวดชอย แล้วยิงทันทีที่เขาสั่ง ตอนนี้ผีตอนนี้จะเข้าสิงเขาแล้ว ทหารชางได้รับคำสั่งจากหมวด จึงจัดการยิงตามคำสั่ง จนหมวดชอยถูกยิง แล้วหมวดชอยก็ตายไปอีกคน ตอนนี้ผู้รอดชีวิตมีเพียงพลทหารช้างเท่านั้น จนถึงตอนเช้าไม่มีศพของใครเหลืออยู่เลย เฮลิคอปเตอร์จึงเข้ามายัง R point เข้าไปยังตึกร้าง ก็เห็นแต่พลทหารช้างที่รอดชีวิตเพียงคนเดียวเท่านั้น แล้วคนที่เหลือ พวกทหารก็ออกค้นหาใน R point ก็ไม่เจอคนที่เหลืออยู่แล้ว ไม่พบคนอีก 8 คน พวกเขาได้หายตัวไป ส่วนพลทหารช้าง เขาก็เสียสติไปแล้ว ตอนนี้เขาพูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้ว พวกเขาจึงเดินทางกลับพร้อมผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว หลายวันต่อมา วิทยุขอความช่วยเหลือก็ดังขึ้น เสียงนี้มาจากพลทหารเปลี่ยน ผลวิทยุของหมวดชอย เสียงขอความช่วยเหลือ พวกเรายังไม่ตาย พวกเรากำลังจะถูกฆ่า ช่วยพวกเราด้วย แล้วหนังก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการสปอยหนัง R point สมรภูมิผี เป็นภาพยนตร์สยองขวัญ จิตวิทยาที่ได้ออกฉายในปี 2004 ครับ ส่วนหนังเรื่องนี้ IMDb ให้คะแนนอยู่ที่ 6.3 เต็ม 10 ครับ สำหรับใครที่ชอบ ผมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ